ครับผม มาชมปอยนะ งานวิถีวัฒนธรรมกลุ่มชาวไตผม มาดูการฟ้อนของเขานะผม น่าจะเป็นฟ้อนมองเซิงนะ ก็เป็นงานของชาวไตนะผม งานปอยตั้งธรรมนะ ดูเขาตีกลอง เขาใช้ผู้หญิงตีกลอง ฟ้อนแบบโบราณ ออกแนวโบราณเขานะผม ฟ้อนกลองมองเซิงนะ มีการจุดพลุด้วย งานตั้งธรรมของชาวไตนะผม